อยู่กันในแบบฝึกท้าทายนะคะ คณิตศาสตร์ป สอง เล่มสอง บทที่ สิบเอ็ด แผนภูมิรูปภาพ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ค่ะ หน้านี้นะคะก็จะให้เราอ่านโจทย์นะคะ แล้วก็ให้เราสร้างแผนภูมิรูปภาพจากโจทย์ที่ให้มานะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ต้นน้ำสอบถามเพื่อนๆว่าอยากไปเที่ยวสถานที่ใดมากที่สุดหนึ่งแห่ง จากสถานที่สี่แห่งต่อไปนี้ ได้แก่ สวนสัตว์ สวนสนุก สวนน้ำ และพิพิธภัณฑ์ แล้วแสดงข้อมูลที่สอบถามได้เป็นแผนภูมิรูปภาพ จากนั้นต้นน้ำอ่านข้อมูลจากแผนภูมิรูปภาพได้ดังนี้ มีเพื่อนอยากไปเที่ยวสวนสัตว์ สามสิบ คน มีเพื่อนอยากไปเที่ยวสวนสนุกมากกว่าสวนสัตว์ สิบ คน มีเพื่อนอยากไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์กับสวนสัตว์รวมกัน ห้าสิบห้า คน ต้นน้ำสอบถามเพื่อนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คน จากสถานการณ์ข้างต้นให้นักเรียนเขียนชื่อสถานที่ในแผนภูมิรูปภาพ และระบายสีลงในวงกลม แสดงจำนวนคนที่อยากไปเที่ยวสวนน้ำให้ถูกต้อง สวนน้ำให้ถูกต้องนะคะ อ่ะทีนี้ เราลงมาดูค่ะ อ่ะก็จะมีเว้นสถานที่ไว้นะคะ แล้วก็ตรงสวนน้ำนี้เขียนไว้แต่ว่าเว้นวงกลมว่างไว้ให้เราระบายสีนะคะ โดยกำหนดให้รูปวงกลมหนึ่งวงแทนจำนวนเพื่อนของต้นน้ำห้าคน อ่ะทีนี้เราไปดูก่อนค่ะว่าสถานที่แต่ละสถานที่เนี่ยจะประกอบไปด้วยคนชอบกี่คนนะคะ อ่ะทีนี้ สวนสัตว์ สามสิบ คน อ่ะอันนี้บอกมาเลยนะคะว่า สามสิบ คน ต่อไปอยากไปเที่ยวสวนสนุกมากกว่าสวนสัตว์อยู่ สิบ คน อ่ะอยากรู้ว่าเท่าไหร่ ก็นำเพื่อนที่ไปเที่ยวสวนสัตว์บวกด้วยจำนวนที่มากกว่านะคะ ก็คือ สามสิบ บวก สิบ ได้ สี่สิบ คนค่ะ แสดงว่าเพื่อนอยากไปเที่ยวสวนสนุก สี่สิบ คน ต่อไปมีเพื่อนอยากไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์กับสวนสัตว์รวมกัน ห้าสิบห้า คน ทีนี้เรารู้แล้วว่าสวนสัตว์เนี่ยชอบไป สามสิบ คน อยากรู้ว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยชอบไปกี่คน ก็นำจำนวน ห้าสิบห้า นะคะ ก็คือเป็นผลรวมของเพื่อนที่ชอบไปพิพิธภัณฑ์กับสวนสัตว์ ลบออกด้วยจำนวนเพื่อนที่ชอบสวนสัตว์คือ สามสิบ ห้าสิบห้า ลบ สามสิบ เหลือ ยี่สิบห้า คนค่ะ แสดงว่ามีเพื่อนชอบไปพิพิธภัณฑ์ ยี่สิบห้า คนนะคะ อ่ะ ต่อไป บอกข้อมูลมาอีกว่ามีเพื่อนทั้งหมดที่ต้นน้ำไปสอบถามเนี่ยมี หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ทีนี้เราต้องหาค่ะว่าคนที่ชอบไปเที่ยวสวนน้ำอ่ะมีกี่คน คนที่ชอบไปเที่ยวสวนน้ำเราจะหาได้จากจำนวนเพื่อนที่ต้นน้ำไปสอบถามคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ ลบออกด้วยจำนวนเพื่อนที่ไปชอบเที่ยวสถานที่ สาม สถานที่ที่เราหามาแล้วในข้างต้น ก็คือสวนสัตว์ สามสิบ สวนสนุก สี่สิบ แล้วก็พิพิธภัณฑ์ ยี่สิบห้า ค่ะ เราก็จะบวกกันในวงเล็บก่อนนะคะ ก็จะได้ว่าคนที่ชอบไปในสถานที่ทั้ง สาม สถานที่นี้ก็ สามสิบ บวก สี่สิบ ได้ เจ็ดสิบ ใช่ไหมคะ เจ็ดสิบ บวก ยี่สิบห้า ได้ เก้าสิบห้า แสดงว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบออกด้วย เก้าสิบห้า ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ เก้าสิบห้า จะเหลือ ยี่สิบห้า คนค่ะ แสดงว่าคนจะชอบไปสวนน้ำทั้งหมด ยี่สิบห้า คน อ่ะทีนี้เรารู้จำนวนคนไปเที่ยวสวนน้ำแล้ว ยี่สิบห้า คน เราก็มาระบายสีก่อนค่ะ เพื่อความง่าย ยี่สิบห้า คน ให้วงกลมหนึ่งวงแทนเพื่อน ห้า คน อยากรู้ว่าจะต้องระบายสีกี่คน เราก็ต้องนำ ยี่สิบห้า หารด้วย ห้า ใช่ไหมคะ ก็ดูว่า ห้า คูณอะไรให้ได้ ยี่สิบห้า นั่นก็คือ ห้า คูณ ห้า ได้ ยี่สิบห้า แสดงว่า ยี่สิบห้า หารด้วย ห้า มีค่าเท่ากับ ห้า ค่ะ มีคนชอบไปสวนน้ำทั้งหมด ยี่สิบห้า คนก็จะวงกลมไป ห้า วงนะคะ อ่ะ วงกลมแค่ ห้า เนาะ เราวงกลมเกินนะคะ ขออภัยค่ะ อ่ะ ทีนี้แล้วอันอื่นๆล่ะ เราจะทำยังไง เราจะรู้ได้ยังไงว่า แต่ละสถานที่เนี่ย เราจะเขียนวงกลมแทนกี่วง ทีนี้เราย้อนไปดูในโจทย์ค่ะ ในโจทย์ที่เราหาจำนวนเพื่อนที่ชอบสถานที่แต่ละสถานที่ไว้นะคะ อ่ะ ทีนี้สวนสัตว์ สามสิบ คน อยากรู้ว่าต้องระบายสีวงกลมกี่วงก็นำ สามสิบ หารด้วย ห้า ห้า และให้ได้ สามสิบ ก็คือ ห้า หก สามสิบ แสดงว่าต้องระบายสี หก วงค่ะ สวนสัตว์ หก วงเราก็มาดูค่ะว่า อันไหนที่ระบายสีวงกลม หก วง ก็คือ อันที่อยู่ข้างหน้าตรงสวนน้ำ อยู่ก่อนสวนน้ำจะเป็นสวนสัตว์นั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไป สวนสนุกมี สี่สิบ คน อยากรู้ว่าจะระบายสีกี่วงก็ สี่สิบ ตั้งหารด้วย ห้า ค่ะ ห้า อะไรให้ได้ สี่สิบ ก็คือ ห้า แปด สี่สิบ แสดงว่าต้องวาดวงกลมระบายสีทั้งหมด แปด วงกลมนะคะ เราก็ไปดูค่ะว่าอันที่มันเป็น แปด วงกลมมันจะตรงกับช่องแรกเลยค่ะ ที่เป็นสวนสนุกนะคะ ต่อไปค่ะ พิพิธภัณฑ์ มีคนอยากเที่ยวทั้งหมด ยี่สิบห้า คนก็ ยี่สิบห้า หารด้วย ห้า ค่ะ ห้า อะไรให้ได้ ยี่สิบห้า ก็คือ ห้า ห้า ยี่สิบห้า แสดงว่าต้องวาดวงกลมระบายสีทั้งหมด ห้า วงค่ะ ก็เหลือหนึ่งอันนะคะ เราก็เขียนไปเลยว่าพิพิธภัณฑ์ อ่าทีนี้มีตอบคำถามข้างล่าง สองข้อค่ะว่ามีเพื่อนอยากไปเที่ยวสวนน้ำกี่คน เราคิดมาแล้วก็คือ ยี่สิบห้า คนค่ะ ต้องระบายสีวงกลมจำนวน ห้า รูปนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะไปดูกันในหน้าถัดไปค่ะ เป็นหน้าสุดท้ายนะคะ อ่ะทีนี้จากสถานการณ์ข้างต้นนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อสถานที่ในแผนภูมิรูปภาพแล้วระบายวงกลม แสดงจำนวนคนที่อยากไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ ตามข้อกำหนดที่กำหนดให้ อ่ะทีนี้ ชื่อแผนภูมิรูปภาพก็เหมือนเดิมคือจำนวนเพื่อนของต้นน้ำที่อยากไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ แล้วก็ตามด้วยรูปภาพแล้วก็ชื่อสถานที่นะคะ แต่ว่ากำหนดเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมก็คือจะให้วงกลมหนึ่งวงแทนจำนวนเพื่อนสิบคน อ่ะทีนี้ เราอยากให้เพื่อน ไปเที่ยวสี่สถานที่เราเขียนไว้เลย มีสวนสนุก พิพิธภัณฑ์ สวนสัตว์และสวนน้ำ สวนน้ำเขามีอยู่แล้วนะคะ อ่ะทีนี้ รูปหนึ่งรูป จะแทนจำนวนคนสิบคน สวนสนุกมีคนชอบไปเที่ยวสี่สิบคน พิพิธภัณฑ์ยี่สิบห้า สวนสัตว์สามสิบ สวนน้ำยี่สิบห้า อ่ะทีนี้สวนสนุกสี่สิบคน ภาพหนึ่งภาพ แทนเพื่อนสิบคนก็แสดงว่าจะต้อง ระบายสีไปสี่ภาพค่ะ ต่อไปพิพิธภัณฑ์ ยี่สิบห้า คน ก็ระบายสีเต็มภาพสองภาพ แล้วก็อีกภาพหนึ่งเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นเลขห้าเนาะ เราก็จะระบายแค่ครึ่งเดียว ต่อไปสวนสัตว์ค่ะ สวนสัตว์ สามสิบ คนก็เต็มภาพสามภาพค่ะ ต่อไปสวนน้ำ ยี่สิบห้า คน เต็มภาพสองภาพ แล้วก็ครึ่งวงกลมนะคะ หรือครึ่งภาพเนี่ย หนึ่งภาพ แต่ว่าระบายแค่ครึ่งเดียวนะคะ อ่ะเรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูตอบคำถามด้านล่างสองคำถามค่ะ มีเพื่อนอยากไปเที่ยวสวนน้ำ ยี่สิบห้า คนนะคะ ต้องระบายสีวงกลมในช่องสวนน้ำจำนวน สองรูปครึ่งค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในแบบฝึกหัดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปค่ะ